สวัสดีค่ะ ช่วงนิทานก่อนนอนมาแล้ว วันนี้มีนิทานอีสปมาเล่าให้ฟัง5เรื่องพร้อมคติสอนใจ เรื่องที่1นิทานอีสปเรื่องต้นอินทผลัม การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีต้นอินทผลัมสองต้นยืนอยู่เคียงข้างกันบนเนินเขาแห่งหนึ่ง ต้นอินทผลัมต้นหนึ่งมีผลดกเต็มต้น ส่วนอีกต้นหนึ่งไม่ออกผลเลย เมื่อต้นอินทผลัมสุกก็มีผู้คนมาเก็บผลบางคนก็ปีนขึ้นไปบนต้นเพื่อปลิดผลด้วยตนเองขณะที่คนอื่นๆใช้ไม้ตีกิ่งให้ผลตกลงมาแล้วจึงเก็บ เมื่อต้นอินทผลัมต้นแรกถูกผู้คนเก็บผลไปหมดแล้ว ก็เหลือแต่ต้นโกรนและดูน่าเกลียด ส่วนต้นอินทผลัมอีกต้นหนึ่งมีแต่ใบเขียวชอุ่มและดูงดงาม มันเป็นความผิดของเจ้าเองต้นอินทผลัมที่ไร้ผลพูดกับต้นอินทผลัมที่เคยมีผลดก เจ้าคิดหรือว่าการให้ผลจำนวนมากแก่ผู้คนเป็นเรื่องดี การกระทำเช่นนั้นมีแต่จะนำความยุ่งยากมาให้เจ้ามองดูข้าสิ ข้าอยู่สุขสบายดีไม่มีใครมาทำอันตรายแม้แต่ใบสักใบเดียวของข้า จริงอยู่ที่เจ้าอยู่สุขสบายดีต้นอินทผาที่เคยมีผลดกตอบ แต่ลองคิดดูสิว่าเจ้าให้ผลผลิตอะไรแก่โลกบ้าง เรื่องที่สอง นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับเด็กซุกซน การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กซุกคนผู้หนึ่งปีนขึ้นไปนั่งเล่นบนหลังคาบ้านได้ เด็กน้อยผู้แสนชุกซนก็ดีอกดีใจเป็นยิ่งนักเที่ยวเอาก้อนหินขว้างแมว ขว้างไก่เล่นเป็นที่สำราญใจ ครั้นเห็นหมาป่าเดินผ่านมา เด็กซุกซนก็ร้องตะโกนท้าทายเป็นการใหญ่ เจ้าหมาป่าหน้าโง่ใครๆก็กลัวเจ้านักหนาแต่ข้าไม่กลัว แน่จริงก็มาจับข้าสี่ห้าห้าข้าเป็นเด็กตัวเล็กๆแค่นี้เจ้ากลัวหรือไง เจ้าหน้าโง่เอ้ยข้าน่ะเก่งกว่าเจ้า หลายเท่านักถึงได้ล้อเจ้าได้ หมาป่าส่ายหน้าอย่างระอาพลางว่าเจ้าล้อข้าได้เพราะหลังคาสูงนั่นต่างหากไม่ใช่เพราะว่าเจ้าเก่งหรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบ ก็ควรประเมินดูความสามารถ เรื่องที่สาม นิทานอีสปเรื่องนกนางแอ่นและนกตัวอื่นๆชาวนาคนหนึ่งกำลังหว่านเมล็ดพืชลงในทุ่ง ซึ่งเป็นที่ที่นกนางแอ่นและนกตัวอื่นๆกำลังกระโดดไปมา เพื่อจิกกินอาหารนกนางแอ่นจึงกล่าวเตือนนกอื่นๆว่า นี่พวกเจ้าจงระวังชายคนนั้นไว้ให้ดี ทำไมล่ะ เขากำลังทำอะไรอยู่หรือ นกตัวอื่นๆถาม เขากำลังหว่านเมล็ดป่านพวกเจ้าจงจิกกินเมล็ดนั่นเสีย ไม่เช่นนั้นแล้วพวกเจ้าจะเสียใจ นกนางแอ่นเอ่ยเตือนแต่พวกนกอื่นๆหาสนใจฟังไม่ เชอะ พวกเราอย่าไปสนใจ ในที่สุดเมื่อเมล็ดป่านได้งอกเงยขึ้นเป็นต้นและถูกนำมาถักเป็นเชือก และเชือกก็ถูกนำมาทำเป็นตาข่ายนกหลายตัวที่เคยดูถูกคำเตือนของนกนางแอ่นก็ถูกจับด้วยตาข่ายที่ทำจากเชือกป่าน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงทำลายเมล็ดพันธุ์แห่งความชั่วร้าย มิฉะนั้นมันจะทำให้เราพินาศย่อยยับ เรื่องที่สี่ นิทานอีสปเรื่องสิงโตแบ่งเนื้อ สิงโตตัวหนึ่งได้ออกไปล่าเหยื่อพร้อมกับสุนัขจิ้งจอกและหมาป่า พวกมันได้ออกตระเวนล่าเหยื่อจนกระทั่งไปพบกวางตัวหนึ่ง และได้ปลิดชีวิตมันเสีย จากนั้นก็มาถึงคำถามว่าจะแบ่งซากกวางนี้อย่างไรดี และเนื้อกวาง1 ใน 4ส่วนนั้นให้ข้า เจ้าสิงโตคำรามเลียงดัง สัตว์ตัวอื่นๆจึงทำการถลกหนังและแบ่งเนื้อกวางออกเป็น4ส่วน สิงโตยืนอยู่หน้าซากกวางนั้นและประกาศตัดสินต่อว่า เนื้อส่วนแรกนั้นเป็นของข้าในฐานะเจ้าป่า ส่วนที่สองเป็นของข้าในฐานะผู้ตัดสินและส่วนที่สามก็ต้องเป็นของข้าเพราะข้าเข้าร่วมล่าเหยื่อด้วย และสำหรับส่วนที่สี่เอาล่ะ ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าพวกเจ้ากล้าจะเข้ามาเอาไหม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าคาดหวังความยุติธรรมจากผู้ปกครอง เรื่องที่ห้า นิทานอีสปเรื่องสุนัขกับท่อนไม้ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสุนัขเฝ้าบ้านตัวหนึ่งมีนิสัยดุร้ายชอบไล่กัดผู้คนที่เดินผ่านไปมา สร้างความรำคาญให้กับเพื่อนบ้านในละแวกนั้น เมื่อเจ้าของสุนัขถูกต่อว่ามากๆ จึงเอาโซ่ล่ามสุนัขไว้กับท่อนไม้หน้าบ้านแต่เจ้าสุนัขเกเรกลับคิดว่า เจ้านายให้ท่อนไม้เป็นรางวัลตอบแทนความดีที่มันทำตัวดุร้ายอย่างนั้น มันจึงชอบยืนชูคออยู่ข้างท่อนไม้ด้วยความภาคภูมิใจ และถ้ามีสุนัขตัวใดเดินผ่านมามันก็จะพูดอวดเสียงดังว่า สุนัขอย่างพวกเจ้าคงไม่มีวันได้รางวัลเป็นท่อนไม้ที่แข็งแรง เหมือนอย่างที่ข้าได้จากเจ้านายของข้าหรอก555 เหตุการณ์เป็นอย่างนี้เรื่อยมาจนวันหนึ่ง เจ้าสุนัขเกเรก็หัวเราะไม่ออกเมื่อสุนัขชราตัวหนึ่งที่ผ่านมากล่าวแก่มันว่า ถ้าเจ้าไม่คิดเข้าข้างตัวเองเกินไปเจ้าจะรู้นานแล้วว่า ทั้งท่อนไม้และโซ่ที่ล่ามเจ้าไว้นี้มิได้เป็นรางวัลแก่การทำดีของเจ้าหรอก แต่มันคือเครื่องประจานความเกเรดุร้ายของเจ้าต่างหาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งที่เราหลงคิดว่ามีค่าอาจไม่มีราคาใดๆในสายตาคนอื่น จบแล้วค่ะฝันดีนะคะเด็กๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ